มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้นะคะ ป่วยใหม่พุ่ง 7,058 รายค่ะ โควิดวันนี้สบครายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะคะ เบื้องต้นป่วยใหม่พุ่ง 7,058 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 75 รายนะคะ เผยยอดป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายน 279,367 รายค่ะ เมื่อเวลา 7:50 น.ของวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 นะคะ ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด -19 หรือว่าสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ประจำวันนะคะ ระบุว่าเบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่ 7,058 ราย จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 6,990 ราย ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขัง 68 รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านแล้วนะคะ 4,978 ราย หายป่วยสะสมนะคะ 28,723 ราย ยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 279,367 รายค่ะ เสียชีวิตเพิ่มอีก 75 รายนะคะ ทั้งนี้สบค จะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งเวลาประมาณ 12:30 น.ค่ะ วันนี้นะคะ ติดเชื้อพุ่งถึง 7,058 รายนะคะ และเสียชีวิตถึง 75 รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ